แต่คนนี้แทบจะมีเสียงมีคน
สวดมนต์สวดมนต์ด้วยจิตใจเบิกบานก็มีความสุข การให้ทานให้ทานด้วยใจเบิกบานก็มีความสุข การนั่งสมาธินั่งสมาธิด้วยใจเบิกบานก็มีความสุข เราทำนาทำไร่ประกอบสัมมาอาชีพของเราด้วยใจเบิกบานเราก็มีความสุข ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นภาระ แต่เห็นว่ามันเป็นธุระเป็นหน้าที่นะ เราก็ทำด้วยใจเบิกบานเนี่ย สามคำนี้ท่องให้ขึ้นใจนะ <laughs> ท่องให้จดท่องให้จำแล้วก็นำเอาไปใช้ว่าต้องรู้ต้องตื่นต้องเบิกบาน ต้องเป็นพุทธะเป็นพุทโธ นะ แล้วเราก็จะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นนี่ก็เต็มใจ เขาเรียกว่าเต็มใจทำ แข็งใจทำเข้าใจทำแล้วก็ ตั้งใจทำถ้าทำได้อย่างนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะ อ้าวฉะนั้นก็ฝากเขาไว้ <coughs> กับศรัทธาญาติโยมว่าเราจะต้องทำอะไรด้วยความ ที่เรามีความรู้ มีความตื่นแล้วก็มีความเบิกบาน สม่ำเสมอ ทำได้แล้ว จิตของเราก็จะผ่องใสเบิกบาน ไม่ติดเขาเรียกว่าอะไร ไม่ติดชะงัก นะ สามารถที่จะทำได้อย่างดีอย่างงามอย่างประเสริฐนะ อ่ะฉะนั้นก็ ตื่นเช้ามา ทำจิตใจให้ผ่องใสทำจิตใจให้เบิกบานไปทำภาระ ไปทำหน้าที่ของเรา ทุกสิ่งอย่างให้เป็นไปได้ด้วยดี อ่ะวันนี้ก็คงจะ ฝาก เป็นข้อคิด เล็กๆน้อยๆสำหรับบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ว่าชีวิตของเราเนี่ยนะ หลวงพ่อนี่บอกเป็นประจำ <laughs> ว่ามันไม่ยืนยาวนานนะจ๊ะเออไม่ยืนยาวนาน ไม่ถึงร้อยปี เราก็จะต้องลาลับจากโลกนี้ไป ซึ่ง ได้จดจำคำสอนของหลวงปู่แหวนท่านบอกว่า เราเกิดมาเป็นคนอย่าให้ยากจนคุณงามความดี เราเกิดกันมาทั้งทีสร้างคุณงามความดีให้มีในตนนะ เกิดมาแล้วอย่าให้ฟรีอย่าให้ฝ่าอย่าให้เปล่าประโยชน์ เราจะต้องหมั่นสร้างคุณงามความดี ซึ่งคุณงามความดีนั้นเป็นอริยทรัพย์ เป็นสมบัติแท้นะโยมนะ เราต้องแปลจากสมบัติเทียมมาเป็นสมบัติแท้ ที่ท่านบอกว่าต้องแปลงสินทรัพย์เอามาเป็นบุญ เอามาเป็นต้นแล้วก็ต้นทุนให้กับชีวิตจิตวิญญาณของเรา นะเรามีเงินทองเข้าของนู้นนี้นั้นเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ของเราอันนั้นก็ของเราของเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ใช่ของเรา สุดท้ายก็เป็นของโลก แต่ถ้าสมมุติว่า เราแปลสภาพ จากของเรา นะ จากของเราเนี่ยมาเป็นของเขาซะ <laughs> เป็นของใครแล้วหลวงพ่อ เออก็ไปเป็นของพระศาสนา พระเวสสันดร <coughs> ท่านบอกพระนางมัตสี ก่อนที่จะเสด็จออกจากกรุงศรีพี <coughs> บอกว่ามัตสีเอ๋ย มีอะไรเธอจงฝังเขาไว้เถอะ เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองเข้าของต่างๆนานา เสื้อผ้าแพรพันของสะของสวยของงาม เยอะแยะมากมายไปหมดเธอจงเอาไปฝังไว้ มัตสีก็พาสื่อ จะไปฝังที่ไหนเพคะเสด็จที่ ฝังเขาไว้ใต้ดินฝังไว้ตรงไหน เอาซ่อนไว้ตรงไหนดี พระเวสสันดร <coughs> ท่านก็บอกว่าไม่ได้ไปฝังในดินไม่ได้ไปซ่อนในถ้ำ เอาไว้ตรงไหน <coughs> เอาไปฝังไว้ที่นางสนมกำนันนั่นนะนะ เธอจงเอาของเธอนั่นนะไปบริจาคให้เป็นทาน แก่นางสนมกำนันเสนาอำมาตย์ต่างๆนานาโย พระนางมัตสีก็สละทรัพย์สมบัติต่างๆเครื่องเพชรนิลจินดา มอบให้เป็นทาน แก่เราเสนาอำมาตย์ เก่านางพัสนมกำนันนะทำเป็นทาน บริจาคทาน เพราะตัวเองไปอยู่ป่าเนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรที่มันสวยสดงดงามอีกต่อไปแล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็เอามาสร้างเป็นทานบารมีโยมนะ พระนางมัตสี เกิดไปชาติใดภพใด ก็ได้เป็นคู่บุญคู่บารมี ของพระเวสสันดร นะมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะพระนางเธอก็มาเกิดเป็นพระนางพิมพายโสธรานิมอนง จนท้ายที่สุดแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสไป นะเข้าสู่พระนิพพานนี่โยม ฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันนะ <laughs> เออมีอะไรอะไรก็ แบ่งสรรปันส่วน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่ามีสมบัติ และต้องแบ่งให้ได้สี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งเอาไปสร้างบุญ ส่วนที่สองเอาไปตอบแทนคุณ ส่วนที่สามเอาไปเกื้อกูลครอบครัว ส่วนที่สี่เอาไปสร้างสรรค์ลูกของตัวให้เจริญรุ่งเรือง เนี่ยญาติโยมขอให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา เกิดประโยชน์แก่โลก และก็เกิดประโยชน์แก่สังคมสืบต่อไป บุญก็ได้ ทานก็ได้ ธรรมก็ดีนะโยมนะ บุญได้ทานได้ทำดี ชีวิตของเราก็มีความสุขอ่ะวันนี้ก็ ฝากอนุโมทนาบุญ กับหลักธรรมคำสอนเล็กๆน้อยๆ ให้ศรัทธาพ่อศรัทธาแม่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ อ่ะวันนี้ก็โมทนาสาธุนะ กับศรัทธาญาติโยม ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน ศาลคู่บุญบารมีนั้นเป็นอนุสาวรีย์ ที่รำลึกนึกถึงบรรพบุรุษของเราเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติบ้านเมืองและพระศาสนา เอตัมมังคลมุตตมัง การได้บูชาบุคคลที่ควรบูชานั้นเป็นอุดมมงคลญาติโยมการศึกษาส่งเสริมสัมมาอาชีพ ส่งเสริมในการอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรอำเภอลับแลอำเภอตรอนอำเภอพิชัยอำเภอทองแสนขัน ในระยะเวลาประมาณสิบกว่าวันเนี่ยเนาะไปบอกบุญญาติโยม มีกุศลสังนี้ก็มาเทศสั่งสมบารมีทุกเช้าทุกเช้านะ โยมก็ช่วยกันสั่งสมบารมีกันแหละกันได้ฟังหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นสุตตมยปัญญา
พรุ่งนี้วันเสาร์
เป็นบารมีจากการฟังธรรม
พรุ่งนี้วันเสาร์
โมทนาบุญด้วย
พรุ่งนี้วันเสาร์
มา ทำไม สารธรรมที่นำความสุขมาถึงทุกท่านทุกเช้า ทุกเช้าเลยกับรายการธรรมะเพื่อชีวิต เราฟังกันอยู่นี่กับฟังระดับฟังทั่วโลกเลยนะท่านนะเพราะว่าในยุคนี้กันด้วยการสื่อสารการออนไลน์ออกทางเฟซนะจากธรรมะเพื่อชีวิตของหลวงพ่อโนนสาธุจากออสเตรเลีย นะจากปรานบุรีประจวบคีรีขันธ์นครสวรรค์ฟังพร้อมไปด้วยขอบคุณจากเพื่อนนะจาก นาวาอากาศเอกจิรศักดิ์เดชบรรจนจากพิษณุโลกกันด้วยครับได้ฟังพร้อมในสาธุในทุกพื้นที่พี่วิรัตปานสมบูรณ์สาธุค่ะได้ฟังอยู่ออสเตรเลียกันด้วยเป็นประจำ เนี่ยก็เป็นกุศลหนุนเนื่องกันตลอดเวลาเพราะเราร่วมกันสร้างสรรค์กันเผยแผ่ธรรมะกันโดยท่านผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเราร่วมกันเป็นระยะเวลายาวนานกันมาท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยท่านสารวัตรท่านแพทย์ท่านประธานชุมชนทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพี่วัดวาอาราม
ก็จะท่องไม่ได้ ท่องไม่จบ แล้วก็ฟังกัน เด็กเด็กก็ได้ฟังกัน เพราะว่าเหมือนบังคับให้ฟัง เปิดแล้วต้องฟัง ก็ได้แว่วๆไปบ้างได้ยินบ้างอะไรก็เป็นเรื่องดีงาม